รักษาข้อเข่าเสื่อมบ่ต้องผ่าตัดจ้า มันก็ดีขึ้นเข็มที่ 4 ที่ 5ดีขึ้น ทุมมาจ้า 64 จ้านนทบุรีนะจ้ะขายส้มตำไก่ย่างนะจ้ะก่อนหน้านี้ก็ปวดแสบปวดร้อนนะจ้ะเป็นมาโดนเราจะเจ็บปีโอ้ยลำบากได้หลายมันแสบย่างๆไปก็หยุดก่อนหยุดให้มันเศร้าปวดเศร้าเจ็บจังย่างต่อมันก็ดีเข็มแรกๆมันก็สิปวดไข้ขึ้นเลยเข็มแรกเข็มสอง หลังมากก็จะดีขึ้นเข็มที่ 4 ที่ 5ดีขึ้นค่ะมั่นใจหลายเลยเก็บจะเต็มร้อยแล้วรักษาข้อเข่าเสื่อมบ่ต้องผ่าตัดจ้าให้มาในคลินิก HCS คลินิกรักษาข้อเข่าเสื่อมจ้า